ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เห็น Hayate ไหม ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นนะครับ เขาบอกว่าเขาจะเล่น ซัพพอร์ต นะ ฉันจะเล่น ซัพพอร์ต เฮ้ย ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOTTOMON เหมือนเดิมนะครับ นี่ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ฮีโร่โรมมิ่งนะ อี พี นี้ แต่ทีมขาด mage มา โอเค นี่อยู่ในโหมดธรรมดานะครับ ย้ำนะครับทุกคนห้ามเอาไปทำตามนะ อันนี้ไม่มีการเตรียมไม่มีอะไรเลย คือกดโซโล่มาก็เจอเลย ก็ตอนนี้เริ่มเกมแล้วนะครับ คิดอะไรมากมายกับสิ่งนี้ ฮีโร่โรมมิ่งผม เอาทำไมมันไม่ออกของซับอ่ะ ขึ้นเป็นรองเท้าเฉย โอ้โห ฝั่งนู้นก็แรดนะครับ เลนกลาง น่าจะสู้ไม่ยาก ผมมั่นใจในฝีมือตัวเองไง โอ้บอกว่ามั่นใจ มันมา มันใส่ มันเปิดก่อนเลยครับ แต่ผมไม่สนครับ ผมจะเอาคีป เย็ดเข้ Hayate โรมมิ่งกู เอาว่ะ first blood เป็นของเขานะครับ โอ้ย มาดิเพื่อน มาดิ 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 เอาว่ะ เขาก็มีชั้นเชิงเหมือนกันนะครับ แต่เขาเสียฟิกนะ ผม ผมไม่เสียไง เออ จ่ายในราคาเท่ากัน แต่ว่าได้คุณภาพต่างกันนะ แต่ก็ค่อยๆเล่นไปนะ อย่ารีบ อย่ารีบ แต่ข้างบนเหมือนจะรีบนะ ไปแล้วเพื่อน เดี๋ยว ดักมันดีไหมเนี่ย ไปดีกว่า ถ้างั้น มาเพื่อน มาแล้ว ฮัลโหล แต่มาไม่ทัน ถ้าผมเวลสี่ก็ว่าไปอย่างนะครับ ฟิกและอัด อันติ ยัดหน้าเลย โอ้โห มาหลอดกู เอาคีปไปหมด สุดยอด เอา ยังบวกต่อเหรอเพื่อน มาช่วยหมัดหนึ่ง แต่ใจจริงผมจะรีบลงไปเคลียร์คีปนะ เพื่อเอาเงิน งัดว่าวไปหนึ่งสเต็ป โอ้ skill แค่นี้ยังงัดว่าว มาเพื่อน ดักต่อ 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 โอเค ได้คีปอยู่มั้ง ได้อยู่ คนละครึ่ง คนละครึ่ง อืม สามสิบ สี่สิบบาทก็เอานะ แต่ตรงกลาง เฮ้ย ลินดิสไม่คิดจะเคลียร์ให้หน่อยเหรอ ขอเช็คก่อน สักหมัด ข้างบนเพื่อน เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป ฮัลโหล รอแป๊บนึงเพื่อน ขอเอาคีปออกก่อน ใจเย็นๆ โห ลิกเตอร์ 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 มาดิ มาดิ ไถกลับ มาดิ น่าจะไถเข้าป้อมอะ ไถเข้าป้อมแล้วไปผลักมันออกเฉย เดี๋ยว มึงช็อกอะไร มึงช็อกพื้นเหรอ เกินไป นี่ ลาได้ทุกอย่าง แต่ข้างล่าง โห โลมากมาก โลมาก มาเลยเพื่อน ลิกเตอร์โคตรโล ไปแล้วใส่แต่มันเลยนะ มาดิ ต่อยลัดหนึ่งเม็ด นี่ไง นี่แหละครับ การกะจังหวะที่ถูกต้อง แต่ข้างบนนี่แพ้เลนยับยับ เฮ้ย เดี๋ยวไปเก็บงานให้เพื่อน รอนิดนึง รอนิดนึง เอาป่าก็โดน โอ้ ตายแล้ว ดักตรงนี้ใช่ไหมวะ น่าจะไปดักอีกพุ่มหนึ่ง เฮ้ย เขาเข้าวะ งั้นก็จัดดิ มาดิ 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 ป่ามึงอะ โดนลาด โดนลาดเฉย เฮ้ย เอลสุจ๋า นายโดนปิดหมดแล้วนะ เอลสุบอก มาแบบนี้ กูยืนให้ตีก็ได้ อู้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  แรดเหมือนจะมีเชิงกับเรานะ เอาวะ เอาวะ มาดิ มาดิแรด มาดิ มาดิ เชิงหนาเหรอ อืม เชิงหนา เจอเชิงบางไปดิ เอาวะ เอาวะ เฟอร์เรน เอาวะ น่าจะเสี่ยง ฟิกเกอร์แล้วก็งัดขึ้นมา น่าจะมีโอกาสที่ฆ่าเขาได้นะ เฟอร์เรน อุ้ย อุ้ย งัดเบา เล่นท่ายากเมื่อกี้นี้ โอ้ย ทุกคนบวกไปนะ เราจะเอาคีป แต่เลนกลางเหมือน carry จะมาคุมแล้วนะครับ เหมือนตอนนี้ผมเป็นโรมมิ่งอ่ะ โอ้โห ดูดิ โรมมิ่ง Hayate ผม ไม่เดินที่เลย อุ้ย เอาวะ โดน อุ้ย เขาฟิกนะ ถ้าโดนงัดเต็มๆนี่แบบไม่เหลือ เดี๋ยวมาแล้วเพื่อน มาแล้ว เอา อันนี้ก็งัดเบ้าอีก โอ้โห ชีวิต ชีวิตนี้เหลืออะไรไหม เอ้า ขนาดต่อยยังต่อยไม่โดน โอ้ น่าอนาถแท้ แต่ข้างบนเหมือนจะทิ้งแล้วนะ เอา เดี๋ยว เฟรน เฟรนได้ลำนี่ไม่มีโอกาสได้ขยับเลยนะ เหมือนว่ามันจะปรับมาใหม่ด้วยไง อ๋อ อันนี้ก็เพิ่งรีแรงมานะ ลืมบอก โอ้เขาเอายันป้อมอ่ะ โอ้โห ขนาดงัดยังงัดว่าว โอ้ skill ไม่ถึงจริงๆ จ้าเอ๋ มาดิ เฟรน นี่ไง วายวาย เฟรนบอกกูอุตส่าห์ กูอุตส่าห์หลบเนียนเนียนแล้ว พวกมึงก็ยังฆ่ากูได้ แรดเขาอู้ เฮ้ย เอลซูอยู่ในพุ่มนั้นว่ะ งั้นต้องเฉียงเฉียงออกนะครับ แต่ลิกเตอร์อยู่ข้างล่าง ไม่น่าจะขึ้นมาหรอกมั้ง ผมน่าจะไปวัดกันข้างบนอ่ะ โอ้ ลงล่างดีกว่าถ้างั้น ไปเพื่อน ไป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 ฮัลโหล เดี๋ยว ลิกเตอร์ โอ้ มองแต่ลิกเตอร์ โดนเฟอร์เรนงัดเลย โอ้โห มองแต่ลิกเตอร์ โดนเฟอร์เรนเก็บซะงั้น โอ้โห ดินดิดเหมือนกันบอกว่าปรับใหม่ด้วยนะ อุ้ย ในพุ่ม มาดีเพื่อน ในพุ่ม ใจเย็นๆรอแป๊บหนึ่ง ขอเอาข้างล่างออกก่อน มาดี ลาดกับลาด เจ้าพี่เหรอไอ้หนู ยากเกิน โอ้แต่เหมือนว่าเขาจะดักเอาแต่เรานะ ทำไมกูเชิงไม่ดีหรอ มาดิ มาดิ ปิดแล้วเพื่อน ปิดแล้ว ตรงกลางนะ มันเข้ามาใส่เลย ใส่เลยเพื่อน วาย ยังไงก็ได้เหมือนเดิม โอ้โห เอลซู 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 เดี๋ยว มันไปแล้ว โอ้ ลาสถอยเราหนึ่งหมัด อู้ เอลซู โอ้โห เกือบนัด เกือบโดนหน้าหงายไปนะ รอนิดนึง แต่ ฝั่งนู้นเฟอร์เรนโรมิงก็น่าจะเล่นได้นะครับ แต่ Hayate โรมิงนี่คือแบบไม่แนะนำนะ เอาอะ Hayate โรมิง โอ้โห Hayate โรมิง เอาฟลอเรนติโนลงว่ะ จริงๆไม่ควรทำนะครับ Hayate โรมิง แต่ถ้าทำแล้วมัน เออ มันชนะมันก็ทำไปเถอะ มาเพื่อน มามา อู้ ต่อยไม่โดนแฮะ ลาส มาดิ มาดิ งัด งัด เอา มันจะเอาใครสรุป เดี๋ยว คีบบนเพื่อน มาเถอะ เอาคีบเข้าป้อมได้จบเนี่ย โห คีบยังไม่เข้าป้อม ไอ้กูก็ถ่ายเข้ามา ไอ้เหี้ย โอ้ เกือบตาย ป้อมบนเพื่อน บน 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 เอา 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 ดินดิส เอา กูโลนะเพื่อน วาร์ปไกลขนาดนี้ เอลสุคงไม่ซูมโดนหรอกมั้ง มา มา โอ้ยังไงผม ผมมองว่ายังไงผมก็ชนะนะเกมนี้ ลินดิสก็เป็นงานอยู่นะ ส่วน Hayate ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพิ่งได้โชว์แค่จังหวะเดียวเอง อู้ โดนว่ะ เจ็บเหมือนกันนะนั่นน่ะ ประเด็น เฮ้ย แรด มา มา งัด อืม ตาย สวย เอาเอลสุ มาดิ เอาว่ะ เอาว่ะ double kill สวย เอ่อ ดิกเตอร์มาจะงัดกู อ๋อ ไม่โดน แล้วก็ต่อยเบ้า โอเค จบ จบเกม เป็นไงครับ มี creep ตัวเดียวจะจบได้ไหมเนี่ย โอเค creep กำลังเข้ามานะ เอา ลินดิสลินดิสครับ กรุณาจบเกมด้วยครับ กรุณา end game ให้ด้วย มึงจะให้เอา damage มาหลอดกับลาสนี่ตีป้อมเหรอครับ โอ้โห สุดยอด อืม ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการมาเจอ Hayate โรมมิ่งนะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
The balance must be maintained.
ใครที่เข้ามาดูกรุณากดด้วยนะ เออ เข้าใจไหม สวยแล้ว ลินดิส เอ็ม วี พี แต่ไม่ใช่เรา โอ้ย โอเค อ่ะ ยังไงก็ถือว่าเรามีส่วนร่วมนั่นไง ผมที่สอง เป็นไง เออ คลิปนี้ ยังไงก็จะเอาลงนะครับ ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับรายการ ฮีโร่โรมมิ่งนะครับ ก็ดูสกอร์ของ Hayate นะ ดูดิ สี่หก หก เงิน แปดพันสี่ เงินนี่เทียบเกือบเทียบกับเรานะ แต่ damage เราผมว่าเราเยอะกว่าว่ะ ดูดิ Hayate โรมมิ่ง <laughs> ดูมันออกของ โอ้ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย